สวัสดีครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทดสอบเจ้า pedal นะครับเอฟเฟกที่ผมนะครับประกอบไว้นะครับ ผมสั่งบอร์ดมานะแล้วก็มาประกอบเองนะครับ เป็นเอฟเฟกตัวแรกนะครับ ผมทำสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมกดขึ้นรูปวิดีโอให้ดูนะ นะครับเนี่ยผมกดบันทึกไว้แล้วนะครับ ผมกดไว้แล้วก็จะได้รู้ว่าไอ้เจ้าหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ ผมมี 2 กล้องนะครับ หน้าตาประมาณนี้เป็นเสียง overdrive นะครับ 808 ชื่อเขานะครับ ใช้ IC 5580J นะครับ JC นะครับนะชื่อ IC มันนะครับ ใช้ IC 2 ตัวนะ <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยว โอเค เสียงกีตาร์เข้าแล้วนะครับ ผมปรับ โอเค มาลองกันเลยครับ กดปุ่มครับ ปึ๊บโห ปุ่มเสียงแน่นๆเลยนะ เสียงยังไม่มานะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้เปิด volume เขานะครับฝั่งนี้นะครับ ที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่นะครับ เป็น drive นะครับ เสียงแตกนะครับ เราเปิดครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เที่ยง เราเปิดเที่ยงทุกอันเลย ฝั่งขวามือครับ นิ้วชี้เป็น balance นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น volume นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นโทนนะครับ ตรงกลางเป็นโทน แต่เราจะเรียงเอาอันไหนไว้ไหนก็ได้แล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่เราจะดีไซน์ครับ เนี่ยครับ Zombie you to work under Union been side เนี่ยครับ มันจะแตกไม่มากนะครับ sustain มันอย่าไม่มากเท่าพวก metal zone นะครับ พวก overdrive distortion อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ย overdrive ก็นี่แหละ overdrive เอ้ยตื่นเต้นนะครับ ไม่ได้รีวิวนานแล้วนะครับ ไม่ได้ทดสอบของนานนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนานด้วย ทีนี้ลองเพิ่ม drive อีกดูครับ เปิดปลดปอกไปเลยครับ drive ก็สาดได้อยู่นะ ผมว่าโทน balance เขาดีนะครับนะผมว่าแน่นเลย นะครับ แต่ว่ามันแรงไปนะ ผมว่านี่ครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดมาทางเนี้ย ได้อยู่นะครับ จับผิดอีกแล้วนะเล่นผิดเนี่ย เสียงโดยรวมโอเคครับแล้วก็ราคาโอเคครับไม่แรงมากนะครับ แต่ว่าการเอาลงตัวกล่อง 1590 ค่อนข้างยากครับเพราะว่าเล็กนะครับเราต้องเจาะให้ดูแต่เนี่ยผมเจาะไม่ค่อยดีนะครับผมเจาะตัวเหยียบเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปนะครับต้องเอาลงมาอีกประมาณ5มิลนะครับจะได้พอดีครับเพราะว่าจะได้มีระยะห่างของแผ่น PCB แล้วก็ตัวแจ็คแท่นนะครับมันจะได้ balance กันนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ผมยังมีนะผมใช้ถ่านพ่วงเอาก่อนนะครับที่ทำงานผมมี หัวแจ็คอะแดปเตอร์เก่าๆครับผมก็เสียก่อนในราคาที่แบบเริ่มต้นเนาะผู้หัดเล่นหัดทำนะครับผมว่าโอเคครับสำหรับคนที่สนใจด้านงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับสามารถซื้อมาหัดเล่นหัดลองหัดทำดูได้ครับอาจจะเป็นรายได้เสริมนะครับบางคนเก่งก็ทำลายพ่นสีอะไรเป็นงาน custom ตามที่ลูกค้าสั่งได้เลยนะครับผม แถมที่สำคัญเนี่ยเสียงดีนะครับเขาออกแบบมา โอเคเลยครับผมว่าเยี่ยมเลยครับเจ้านี้นะครับ อยากเทแต่ว่ายังเล่นผิดนะผมจำไม่ค่อยได้นะครับผมลืมไปหมดแล้วนะ เอาเดี๋ยวก็ ทิ้งท้ายก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับผมที่ Facebook ของคุณทรงพลแพดเดิลนะครับเป็นเพจ Facebook ที่ของเชียงใหม่นะครับสำหรับชาวเชียงใหม่ก็น่าจะรู้ดีนะเขาช่างคนนี้เขาก็น่าจะคุณภาพนะครับเพราะของเขาดีจริงนะครับแต่เขาไม่มีสปอนเซอร์อะไรหรอกนะ อันนี้ผมทำเองเล่นเองผมก็ซื้อมาลองครับเดี๋ยวผมจะไปอุดหนุนเขาอีกเนาะแล้วก็เอาไว้ใช้เองนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะขายตัวนี้นะครับขายแล้วก็ซื้อของเขาแล้วก็ขายต่อก็ได้ <laughs> แล้วผมก็ขยันทำเนาะ เป็นพังๆก็ได้นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ